ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับผม แต่ตอนนี้เราก็อยู่เกม Core Keeper กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมได้มาเจอคนนี้เลย นี่ เห็นไหมทุกคนนี่คือพ่อค้า เอ็น พี ซี ของเรานั่นเองนะครับผม ทีนี้การที่เราจะมาซื้อเนี่ย คือมันค่อนข้างไกลนะทุกคนดูดิ เส้นทาง <laughs> โอ้โห ไกลมาก เวลาเรามาซื้อของทีนี่โคตรไกลเลยนะ แล้วก็ เอ็น พี ซี ที่สลามก็ไกลเหมือนกันนะครับผม หาค่อนข้างยากนะ วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีนะครับ การที่จะเอาเอ่อพ่อค้าสลามนะครับ กับพ่อค้าคนนี้นะครับ กลับบ้านเราเนี่ยต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ โอเคถ้างั้นไปดูกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ทุกคนที่เราจะนำ เอ็น พี ซี ทั้งสองคนนี้มาอยู่ที่บ้านเราได้นะครับ เราต้องสร้างห้องให้เขาอยู่ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับผม อันนี้ห้องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกห้องหนึ่งเป็นห้องที่สองอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เอ็น พี ซี เรามีสองคนเนาะนู่นอีกคนนึงเดินอยู่นู่นนู่นเห็นปะ <laughs> เออไม่เข้าบ้านเข้าช่องสักทีนะ ทีนี้พอเราทำห้องเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องมีไอเทมสองอย่างนี้นะครับ นั่นก็คืออันแรกนะครับ อันนี้นะครับผม นั่นก็คือน้ำมันสลามนะครับ น้ำมันสลามได้จากไหนนะครับ ก็คือต้องฆ่าบอสสลามให้ได้ก่อนนะครับ ตอนที่เราได้ เอ็น พี ซี คนแรกนั่นแหละที่เป็นพ่อค้าเนาะ นั่นแหละเราจะได้น้ำมันสลามมาด้วยนะครับ คือ เอ็น พี ซี คนนี้เขาจะชอบน้ำมันสลามนะครับ ถ้าเกิดน้ำมันสลามอยู่ไหนนี่คือเขาชอบมาก เนี่ยมันเอาไว้บำรุงหนวดเขาใช่ไหมแล้ว เอ็น พี ซี คือแบบหนวด firm มากดูเลยไปดูหน้าหนวดอย่าง firm <laughs> เออประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวผมตีมอนแป๊บนี่ อีกอันนึงก็เป็นอันนี้นะครับ เป็นเทวรูปลึกลับนะครับผม เหมือนจะเป็นแบบว่าเป็นที่แกะสลักของแก่นคริสตัลอะไรประมาณเนี้ย เออ ซึ่งพ่อค้าอีกคนนึงเนี่ยชอบมากเลยนะครับผม ทีนี้เรานำสองอันนี้นะครับ ไปวางเอาไว้ในห้องนะครับ แบบนี้นะครับ ไปวางไว้สักตรงนี้แล้วกัน นี่ แอบแอบแล้วเอาอันนี้นะครับ ไว้อีกห้องหนึ่งแบบนี้นะครับผม แล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาที่ห้องเองนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดเข้าห้องแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับ อ่ะ อ้าว มาแล้ว นี่ทุกคน นี่นะครับ มาแล้วนะครับ เอ็น พี ซี ทั้งสองคนนะครับผม โอ้ มาด้วยความเร็วสูงเลยนะครับ คืองี้ครับทุกคน ผมมีอะไรจะบอกนะครับ คือตอนแรกเนี่ย คือว่า เอ็น พี ซี สองคนเนี่ยผมรอนานมากเลยนะครับ แล้วเขาก็ยังไม่มากันสักทีนะ ทีนี้ผมก็เลยสงสัยนะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลดูนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วครับผม นั่นก็คืออย่างแรกเลยนะครับ ห้องที่เราสร้างให้เขาเนี่ย ต้องเป็นห้องที่เรา craft จากโต๊ะ craft นะครับ คือไม่ว่าจะเป็นกำแพงแบบไหนนะครับ คือ craft ได้หมดเลยนะครับ มาทำห้องได้หมดเลย แล้วอย่างที่สองนะครับ คือต้องมีเตียงนะครับ เตียงที่เรา craft นะ ไม่ใช่เตียงที่เราเก็บมานะครับ เมื่อกี้ผมลองใช้เตียงที่เราเก็บมาแล้ว คือมันใช้ไม่ได้ผลนะครับ ต้องเป็นเตียงที่เรา craft แล้วเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เราวางสิ่ง สิ่งของสองอย่างเนาะ ก็คือไอ้นี่เนาะไอ้สลามอันนี้นะครับ กับอีกอันนึงอย่างที่บอกไปนะครับ ที่ได้จากไอ้หนอนรถด่วนอ่ะเนี่ยอันนี้นะครับ วางไว้เสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้มาเร็วๆนะครับ ผมมีคำแนะนำก็คือ ออกเกมแล้วเข้าใหม่ เออ ออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับ สองคนนี้จะวาร์ปเข้ามาอยู่ในห้องทันทีเลยนะครับผม อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนแต่ละห้องต้องมีประตูด้วยนะครับ เออ ต้องมีประตูด้วยนะ ถึงจะเรียกว่าเป็นห้องนะครับ มีแค่นี้นะครับ ก็คือจบเลยนะครับ สรุปก็คือมีเตียงนะครับ มีกำแพงที่คราฟเองนะครับ มีของที่แต่ละตัวเนี่ยสนใจนะครับ เช่นสลามกับรูปปั้นแกะสลักนะครับ แล้วก็มีประตูนะครับ แค่นี้จบนะครับ ส่วนพวกไฟพวกอะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ทุกคนก็ลองเอาไฟไปติดติดดูก็ได้นะครับ เผื่อเอาไว้เนาะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ็น พี ซี คนแรกนะครับ ก็คือ เอ็น พี ซี สลามคนนี้เนาะเขาก็จะขายของเป็นพวกวัตถุดิบนะครับ แล้วก็เป็นพวก material ต่างๆนะ เช่นแร่นะครับ แล้วก็หนอนด้วงนะครับ หนอนทองคำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีไม้ มีเส้นใย มีสลามขายนะครับ อ่า แล้วก็เอาของมาขายได้ด้วยนะ จากตัวนี้นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเขาจะขายพวกที่ spawn บอสนะครับ นี่เป็นพวกสลามนะครับ เป็นพวกกรอมนะครับ รวงผึ้งมารดาอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือสมมติเราตี monster ตายไปแล้วใช่ไหมบอสอะถ้าเกิดว่าเราอยากตีอีกเราก็ปลุกมันมาได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ขายเอ่อพวกสร้อยนะครับสร้อยอันนี้ก็เอาไว้ให้มันครบเซตนะครับ ประมาณนั้นเนาะ เออ ประมาณนั้น แล้วก็มีปืน มีขนม มีอันนู้นอันนี้หลายอย่างนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ แผ่นหนังรูนนั่นเองนะครับ แผ่นหนังรูนเนี่ย เราจะเอาไว้ทำเป็นดาบในตำนานนะครับ ดาบในตำนานเนี่ย มันจะมีเอ่อมีแผ่นหนังรูนใช่ไหมแล้วก็มีของที่ให้หาเนี่ยสามอย่างนะครับ ตามที่ขึ้นมาเลยนะครับผม เราจะได้อาวุธที่แรงที่สุดในเกมในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือดาบเทพนั่นเองนะ เออ ดาบในตำนานอะไรอย่างนี้นะครับ มาซื้อใบรูนจากคนนี้ได้นะ แผ่นหนังรูน เออ อันนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ เอ็น พี ซี ทั้งสองคนนะครับ ส่วน เอ็น พี ซี อีกคนหนึ่งก็คือคนนี้นะครับ คนนี้เนี่ยเขาจะเป็นโฮโลแกรมนะครับ เราสามารถ craft ขึ้นมาได้จากการที่เราไปตี monster ที่ชื่อว่ารวงผึ้งมารดาแล้วนะครับ อันนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเวลาเราตีแล้วเนี่ย แล้วเราเอาสัญลักษณ์มาถวายใช่ไหม เราก็จะได้อันนี้มานะครับ นี่ pot โฮโลแกรมโบราณนะครับ เรา craft เสร็จแล้วเราจะได้ตัวเมื่อกี้มานะครับ ซึ่งตัวตัวนี้นะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยมีความโดดเด่นตรงไหนนะครับ ก็คือสามารถสแกนนะครับได้ว่า อาร์ซีออส อยู่ตรงไหนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยการที่จะเอานกยักษ์ลงมาบอสนกยักษ์ลงมานะครับ ก็คือต้องใช้วัตถุส่องประกายบีบับขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถซื้อได้จาก เอ็น พี ซี คนนี้ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการนำ เอ็น พี ซี นะครับทั้งสองคนมาอยู่ที่บ้านเรานะครับ เวลาเราไปซื้อของเนี่ยจะได้ซื้อง่ายอย่างแบบเออเดินไปหน้าบ้านปุ๊บซื้อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออจะได้ไม่ต้องไปเดินหาให้มันยุ่งยากนะครับผม ก็ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดนะครับ ก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันนะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผม เออ วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ